วันนี้นำทุกท่านมาที่ศาลพระอิศวร กลางเมืองกำแพงเพชรที่ตั้งอยู่ด้านหลัง ที่ว่าการอำเภอเมืองเราจะชม ศาลพระอิศวรไปด้วยกันครับ ครับสำหรับศาล พระอิศวรนะครับก็เป็น ศาสนสถานครับ ที่ เป็นศาสนสถานของ ฮินดูที่ตั้งอยู่กลาง เมืองกำแพงเพชรในสมัยโบราณ โดยที่คติความเชื่อก็เป็นเรื่องของ การปกป้อง สัตว์สองเท้าสี่เท้า ของประชาชนผู้คนในเมืองกำแพงเพชรในสมัยโบราณ ครับ นี่คือเบื้องต้นทำไมถึงมี ศาสนสถานที่เป็นของพราหมณ์ฮินดูอยู่กลางเมืองในอดีตครับ สำหรับส่วนที่เป็นโบราณสถานที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันครับ ก็จะมีโครงสร้างส่วนที่เป็นฐาน สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วก็องค์พระอิศวรสำริดจำลอง ที่กรมศิลปากรได้สร้างขึ้นมาใหม่ จำลองไว้ที่นี่สถานที่จริง ส่วนองค์จริงนั้นนะครับ ก็มีการนำไปประดิษฐานไว้ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชรกับ ที่อยู่ไม่ห่างไกลจากจุดนี้ ครับสำหรับเทวรูปที่ พบเมื่อครั้งที่มีการบูรณะที่นี่นะครับ ที่เทวสถานแห่งนี้ก็ประกอบไปด้วย พระอิศวร พระแม่อุมา พระนารายณ์ นะครับก็ถือว่า เป็น ศาสนสถานที่ น่าสนใจ ของเมืองกำแพงเพชร เป็นโบราณสถานเดิมนะครับไม่ใช่ศาสนสถานที่สร้างขึ้นใหม่ เพื่อการบูชาสายมูใดๆครับ ในเรื่องของอายุของ ศาสนสถานนะครับ จะตรงกับสมัย พระรามาธิบดีที่สอง กษัตริย์อยุธยา โดยที่ องค์พระอิศวรสำริดนั้นนะครับที่ฐานของพระอิศวรสำริด มีจารึกระบุ ปีพศ ที่มีการสร้างพระอิศวรขึ้นมาก็คือ สองพัน พศ สองพันห้าสิบสาม ครับ สมัยเจ้าเมือง คือพระยาศรี ธรรมโศกราชครับของเมืองกำแพงเพชร นี่คือ องค์พระอิศวรสำริดจำลองที่อยู่ณสถานที่จริง องค์จริงจะอยู่ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กำแพงเพชรนะครับ เราชมจากด้านล่างนี้ก่อน ก่อนที่จะได้ขึ้นไป ชมด้านบนต่อไปนะครับ เราจะเห็นในส่วนด้านบนครับพอเดินขึ้นมาจะเห็น ปูนปั้นรูปปั้นที่เป็นสัตว์สี่เท้านะครับ นี่คือเรื่องราวที่เชื่อมโยงอดีตก็คือ ที่นี่ เป็น ศาสนสถานที่ปกปักคุ้มครองชาวเมือง ผู้ที่ทำปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ สัตว์สี่เท้าสองเท้าหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆตามความเชื่อ ใน ยุคสมัยครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ประกอบพิธีของพราหมณ์ ซึ่งพราหมณ์ก็จะเป็นผู้ที่ดูแล ธรรมนูญของเมืองครับผู้ที่ทำพิธีสำคัญสำคัญของเมืองให้กับเจ้าเมือง นี่คือ กุศโลบายหรือความสมดุลของการบริหารในยุคสมัยที่ ผู้คนหลากหลายศาสนาอยู่ร่วมกันได้ ครับที่นี่เป็นเมืองพุทธเมือง กำแพงเพชรในขณะเดียวกันพิธีต่างๆของเมืองของเจ้าเมืองก็ยังคงใช้พิธีที่พราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีนั่นเอง ครับสำหรับการเดินทางมายังศาลพระอิศวรครับ ทางเข้าจะอยู่ด้านข้าง ใช้ที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรเป็นศูนย์กลางแล้วกันนะครับ ถนนทางที่สามารถเข้ามาด้านหลังที่ว่าการอำเภอได้ก็จะเป็น เส้นทางที่มาณจุดนี้นะครับ จุดที่เป็นที่ตั้งของ ศาลพระอิศวร ชาวเมืองกำแพงเพชรแล้วก็ผู้คนในพื้นที่จะเคารพนับถือในความศักดิ์สิทธิ์ ของพระอิศวรสำริด ครับ ในช่วงสมัย รัชกาลที่ห้านะครับที่ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้านั้น มี ชาวต่างชาติ เดินทางขึ้นมาต้องยอมรับว่ายุคนั้นเป็นยุคที่ เรายังไม่มีระบบ วิธีการต่างๆในการควบคุมนะครับทำให้ ชาวต่างชาติในสมัยนั้นที่มานั้นนะครับ ก็ลักลอบ ตัดเศียรครับ ก็คือพยายามจะ นำ ส่วนต่างๆของ องค์พระอิศวรสำริดนั้นออกนอกประเทศนะครับ ความก็ไปถึง รัชกาลที่ห้าพระองค์ก็ มี พระบัญชาให้มีการ ขอคืนนะครับ ชาวต่างชาติกำลังจะนำขึ้นเรือก็ขอคืน แล้วก็ นำกลับมาที่เดิมก็คือที่เมืองกำแพงเพชร ส่วนขององค์พระอิศวรสำริด ก็เลย ถูกตัดเศียรองค์นี้เป็นองค์ที่มีการจำลองขึ้นมาโดยกรมศิลปากรนะครับ องค์จริงจะอยู่ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชร ครับนั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ องค์พระอิศวรสำริด ย้ำพศอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าสิบสามเนื่องจากมีจารึกที่ฐานองค์พระอิศวร ครับ ในสมัยเจ้าเมืองพระศรีธรรมโศกราช เจ้าเมืองกำแพงเพชรในสมัยนั้น ครับแล้วก็ ตรงกับ พระรามาธิบดีที่สอง กษัตริย์อยุธยา ยุคพศนั้นเป็นยุคที่อยุธยาได้เรืองอำนาจขึ้นมาเหนือ พื้นที่สุโขทัยไปแล้วนะครับ ก็ให้ท่านได้ชมรอบๆ เราจะขึ้นไป ฐานแท่นด้านบนนะครับ เพื่อที่จะ กราบบูชา พระศิวะนะครับพระอิศวร ด้านบน จะมี คำบูชาผมขออนุญาตให้ท่านได้เห็นภาพมุมนี้ก่อนนะครับ ครับมีคำบูชาพระศิวะ แล้วก็มี ศิวลึงครับ ในขณะเดียวกันก็ ให้ได้ ชมองค์พระอิศวรสำริด ครับ ในมุมที่แดดส่องวันนี้ ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพระอิศวร สำริดเมืองกำแพงเพชรครับ ได้ดลบันดาล ให้พี่น้องทุกท่านนะครับ พบแต่ความโชคดีมีชัยปลอดภัย ทำมาค้าขาย ก็เป็นการทำมาค้าขายคล่อง กำไร พุ่งขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เดินทางมา ครับ ผมฝากทุกท่านไว้ว่าถ้าเดินทางผ่านกำแพงเพชร นี่คือ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองในอดีต ครับ สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าสิบสาม ครับอยู่ไม่ไกลจาก ศาลหลักเมืองกำแพงเพชร ครับสามารถพ่วงเป็นสองสถานที่ร่วมกันได้ในการเดินทางมาเยือนกำแพงเพชร ครับสรุปการเรียนรู้ในการมาเยือน ศาลพระอิศวรร่วมกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ การ อยู่ร่วมกันของ หลายๆศาสนาในเมือง โดยที่เจ้าเมือง หรือกษัตริย์ที่ครองอาณาจักรต่างๆนั้น สร้างสมดุลของการบริหารให้การอยู่ร่วมกัน เมืองพุทธ ที่ศาสนาพุทธรุ่งเรืองในขณะเดียวกัน ก็มีพื้นที่ มีสเปซ ให้กับศาสนาพราหมณ์ ให้กับศาสนาพราหมณ์ฮินดู ผู้ที่ทำพิธีรวมทั้ง เป็นผู้ที่ ดูแลธรรมนูญของเมืองนะครับส่วนที่สองที่เราได้เรียนรู้ก็คือ ยุคสมัยก่อนเราจะไม่ได้สนใจ เรื่องของการอนุรักษ์ปกป้องทำให้ มีการ ลักลอบตัดเศียร ยุคปัจจุบันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วแต่สิ่งที่เราควรจะสืบสานต่อไปก็คือ การตัดในเชิงกายภาพคงไม่เกิดแล้วแต่ว่า เรื่องราวสตอรี่ไม่ควรจะถูกตัดขาดนะครับมองอดีตคิดปัจจุบัน แล้วก็สานฝันอนาคตต่อไป เรื่องต่อมาก็คือ นี่คือสถานที่ความเชื่อยึดมั่นจิตใจ ปกป้องรักษาเมือง เรื่องของความเชื่อเราจะเคารพกันและกันในทุกพุทธในทุกศาสนาขออภัยครับพุทธศาสนาฮินดูพราหมณ์ เราจะเคารพกันในเชิงของความเชื่อเราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะครับ นี่คือสถานที่ที่ให้ท่านได้ชมบริเวณโดยรอบ ในการเดินทางมา ก็จะมี ร้านที่ จำหน่ายส่วนที่เป็น ดอกไม้ หรือ สิ่งที่ใช้ในการบูชา พระอิศวรเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ครับสำหรับการเดินทางมายังเทวสถาน พระอิศวรสำริดนะครับ ก็จะมีส่วนที่ เป็นการมา ไหว้บูชาบวงสรวงครับ สิ่งที่ห้ามก็คือห้ามเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับ สิ่งที่นำมาได้ก็จะเป็นเรื่องของ ผลไม้ที่เป็นมงคล ครับตามนี้อย่างเช่นส้มองุ่นแอปเปิลนะครับ แล้วก็ขนมเครื่องกายบวชนะครับก็ น้ำผึ้งน้ำอ้อยนมเนยครับแล้วก็เป็นส่วนที่ใช้ไหว้สักการะบูชา ที่เป็นส่วนที่เป็นดอกไม้ ครับก็จะเสริมให้ พบแสงสว่างแก่ชีวิตได้ครับนี่คือ ส่วนที่เป็นเรื่องราวของ การมาไหว้บวงสรวง โดยที่ ใกล้ๆนี้ก็จะมีร้านที่ เตรียมเครื่องบวงสรวงแล้วก็ร้านกาแฟด้วยนะครับ ไว้ให้ท่านมาใช้บริการได้ ครับ เราจะกลับมาที่นี่เรื่อยๆนะครับ เพื่อพาทุกท่านมาไหว้บูชา ศาลพระอิศวร ขอบคุณที่ติดตาม เรื่องราว ผิดพลาดประการใดในการอ่านข้อความบนป้ายก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัย พบสิ่งที่สว่างไสวในชีวิต ประสบความสำเร็จ ทุกความฝันครับ ท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ ได้แชร์เรื่องราว สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สำคัญสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โบราณสถานของเมือง กำแพงเพชรครับเพื่อ จะได้เป็น ข้อมูลส่งเสริมการเดินทางการท่องเที่ยว เมืองไทย แล้วก็ผ่านมายังเมืองกำแพงเพชร ของเพื่อนสมาชิกนะครับ เมืองที่ดูเหมือนจะ เงียบๆนะครับแต่ก็มีเรื่องราวที่ ซ่อนอยู่ มากมายหลากหลาย ให้เราได้เรียนรู้